เดอะช็อคย้อนยุค
เปิดร้านอยู่ที่ไหนครับ
เปิดร้านอยู่ในศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในย่านการเมืองนะคะ
อ่าฮะเป็นเสื้อผ้าลักษณะไหนครับ
เสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ
เสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
และเรื่องที่เล่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ไหนครับ
ที่ศูนย์แห่งหนึ่งในย่านการเมืองอะค่ะ
ศูนย์สรรพสินค้าแห่งหนึ่งในย่านกลางเมือง
ได้เกิดเพลิงไหม้ ค่ะ
ที่เพิ่งจะเกิดเพลิงไหม้เมื่อไม่นานมานี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหรอครับ
ก็ได้ไปค่ะ
อ่าฮะ
ก็ไปคือได้ทราบข่าวจากจสร้อย
ยัง ครับ
ก็ได้ไปถึงที่เกิดเหตุ
อืม
ก็ได้ไปดูอยู่ประมาณยันตี 5
ครับ
ค่ะก็เลยตอนแรกก็ไม่ทราบเรื่องว่าเป็นเพราะอะไรก็มาถามยามบอกเล่าให้ฟังว่าได้มีการก่อสร้างในนั้น
อืม ครับ
ได้เกิดไฟช็อตขึ้นมา
อืม
แป๊บหนึ่งก็เลยเกิดลุกไหม้ขึ้นมาก็ประมาณ ตี 1กว่าๆแล้ว
ครับ
ค่ะก็เลยได้ทราบข่าวก็เลยได้ไปดูร้าน
อืม
ก็ที่ร้านก็ไม่ได้เป็นอะไร
ครับ
ก็ยันเช้าก็พออีกวันรุ่งขึ้นก็ไปดู ว่าเหตุการณ์นี้เป็นยังไงเกิดขึ้นมา
อืม
ก็ไปเสร็จก็มันก็ไม่มีอะไรนะคะ
ครับ
ก็ เพิ่งได้เข้าไปสัมผัส
อืม
มาได้เมื่อที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ
ผมถามคุณเมย์นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ว่าหลังจากที่มีเพลิงไหม้แล้วเนี่ยห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
อืมและเจ้าของร้านเข้าได้ไหมฮะ
เจ้าของร้านเข้าได้ค่ะ
เข้าได้คือไปตรวจสอบความเสียหายได้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะและในปัจจุบันนี้ปล่อยเข้าได้ตามปกติหรือยังครับ
ก็เข้าได้บ้างค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เข้ากัน
ครับ
ค่ะ ก็แบบว่ายังไงอะคะก็เพิ่งได้เข้าไป
อืม
นี่คือว่าจะไปเอาของใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาโดยที่ว่าไม่ได้คาดฝันเลยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมา
อืม ครับ
ก็ได้ไปกับน้องสาว2 คน
อืม
ได้เข้าไปก็ไปที่ร้าน
ครับ
คราวนี้กุญแจค่ะเปิดไม่ออก เปิดออกลูกนึงอีกลูกนึงเปิดไม่ออก
อืม
ก็ทำยังไงล่ะก็เรียกยามให้ยามช่วยงัด
ครับ อืม
ก็งัดได้เข้าไปได้สักพักนึง ก็เป็นเวลาโพเพแล้วนะคะ
ครับ
ก็ได้น้องสาวก็ได้เจอก่อน ได้เจอสิ่งที่เขาไม่เคยได้เจอมาก่อน
อืมอืม
เขาก็เล่าให้ฟัง เขาก็มาเล่ากันทีหลังคือตอนแรกเนี่ยต่างคนต่างไม่รู้กัน
ครับ
ก็ไม่พูดกันเพราะว่าเดี๋ยวใจหาย
ครับ
เขาก็เป็นน้องสาวเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้ว
อืม
ส่วนนี่ก็ได้เจอแบบว่า เขาเจอเหมือนเป็นร่างคน
อืม
ดำๆนะคะเจอแต่มองแต่ไกลมากเลยเขาก็ขยี้ตาดูแต่แล้วเขาก็ไม่เชื่อเขาขยี้ตาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยจนสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เขาก็ได้หายไป
อืม
คือลักษณะเป็นการที่ทาสี
ครับ
ค่ะคราวนี้น้องสาวเล่าให้ฟังแล้ว
โอ้โหขนลุกเลยฮะเนี่ยอ่าฮะ
ค่ะจริงๆอันนี้ประสบมาแล้วแล้วก็
ครับ
พอดี ก็ได้เข้าไปเก็บของใช่ไหมคะเก็บของอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นคนบอกว่าให้จุดเทียนให้จุดเทียนรอบร้าน
อืม ครับ ครับ
จุดแล้วเนี่ยเทียนตั้งแล้วก็ดับตั้งแล้วก็ดับ
อืม
ทั้งๆที่ในร้านไม่มีลมเลย
ครับ
มันเงียบมากเลย
ทำไมต้องจุดเทียนให้คุณเมย์มันไม่มีไฟ
คือข้างใน ไม่มีไฟไงคะเขาตัดไฟ
อ่าฮะ ครับ
ก็เลยต้องจุดเทียนเอา
อืม
ใช้จุดเทียนเอาเพราะไม่งั้นมองไม่เห็นค่ะ
ครับ
ไม่ได้เอาไฟฉายไป
อืม
ก็เลยจุดเทียนจุดเท่าไหร่มันก็ล้มจุดเท่าไหร่ก็ล้มเหมือนทั้งที่เหมือนมีคน ตบเทียนหลบลงอะค่ะ
ครับ
ก็ตั้งจนแบบจนทนไม่ไหวเลยตะโกนบอกเมื่อไหร่จะตั้งสักที ก็เลยตั้งได้
อืม ครับ
สักพักหนึ่งก็เลยเกิดรู้สึกว่า ปวดท้องเบาขึ้นมา ก็ทิ้งน้องสาวอยู่ในห้องคนเดียวน้องสาวบอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนรอก่อนบอกไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะก็เลยวิ่งออกไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำที่เขาก็เปิดให้คนงานใช้อยู่
ครับ อืม
ใช่ไหมคะก็วิ่งเข้าไป สักพักหนึ่งเนี่ยมันมีห้องน้ำมีทั้งหมด5ห้องเสียอยู่2ห้อง 3ห้องใช้ได้
ครับ ครับ
ก็เลยไปเข้าห้องที่มันมีอยู่ห้องนึงปิดอยู่ คราวนี้รู้สึกว่าทำไมเราก็เข้าอยู่รู้สึกว่ามีคนเนี่ยอยู่ในห้องน้ำกับเราด้วยคนนึง
ครับ
ก็เสียงเหมือนของตกลงตบ ก็ตกก็ไม่คิดว่ามีอะไรก็เลยร้องเพลงขึ้นมา
อืม
สักพักนึงมันก็เหมือนกับวูบอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงก็ถ่ายเสร็จอะไรเสร็จก็ออกมาล้างมือ
ครับ ครับ อืม
ก็เลยหันหลัง ไปพูดบอกว่าก็เลยร้องเพลงทำนองร้องเพลงว่าคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากับตัวเรา
ครับ
แต่รู้ว่ามีคนอยู่กับเราแล้วเราสัมผัสกับเขา
อืม
ตั้งแต่ทีแรกแล้ว ก็เลยกลับมาที่ร้านน้องสาวเขาก็ เก็บเสร็จหรือยังเก็บเสร็จหรือยังเร็วๆเข้า
ครับ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วคือเราก็รู้ว่าเขาพูดอย่างนี้หมายถึงว่าอะไรแต่เราก็ไม่อยากถามเขาใช่ไหมคะแล้วเหตุการณ์นี้ก็เจอมาหลายคนแล้วด้วยเป็นคนงาน
อืม ครับ
เจอโดนแบบนี้
อืม
ทั้งๆที่เขาก็ปิดข่าวกันโดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องใช่ไหมคะ
ตามข่าวที่ลงในหนังสือพิมพ์เขาบอกว่ามี ช่างทาสีเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กี่คนฮะคุณเมย์
จริงๆตามหลักแล้วนี่เสียชีวิตที่5 ศพ
ห้าศพ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วนี่
แต่ในข่าวหนังสือพิมพ์ที่ลงมานี่ไม่ถึงห้าศพใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือไปตายที่โรงพยาบาลแล้วคนหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วเหลืออีก4 ศพตอนหลังเพิ่งมาเก็บค่ะ
อือฮึ
ก็แบบว่าก็ไม่ได้ไปดูศพด้วย
ครับ
อีก2 คนเป็นลมอีก2 คนโดนไหม้
อ๋อ
ค่ะก็เลยไม่คิดว่าเรื่องเหตุการณ์จะเจอแบบนี้มาแล้วก็ไปถามยามเขายามเขาก็เล่าให้ฟังว่าได้มีคนเจออย่างนี้เหมือนกัน
ครับ อ๋อฮะ
เจอในลักษณะที่เรียกว่าคือวิ่งกันหาเขานึกว่าเป็นหัวหน้าช่างมั่งเป็นลูกน้องมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เขาก็เพิ่งมาเล่าให้ฟังตอนหลัง ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะมาเกิดขึ้นอีกเลย
อ๋อ
ก็เลยทำยังไงก็มาเล่าให้คนที่เขาได้รู้เหมือนกันทราบใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยเขาเล่าบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ให้เป็นคนไปเชิญวิญญาณออกมาเพราะว่าวิญญาณยังอยู่ที่นั่นอีก2 ศพที่เขายังไม่ได้ออกมาจากในศูนย์นั้น
ครับ
ก็เลยไปเชิญออกมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะได้ไปเชิญเขาออกมาก็เลยบอกว่าขอให้เข้าไปในสิ่งที่ดีๆ
ครับ
ไปอย่ามาครอบครัวร่างอะไรก็ไม่มีแล้วขอให้ไปในภพที่เขามาดีกว่า
อื อๆๆ ครับ
ค่ะก็จนทุกวันนี้ก็เลยเข้าไปก็ยังไม่ได้เจออะไรอีกเลย
อะฮะ
ได้เข้าไปบ้าง
ครับ ที่บอกว่าไปเชิญวิญญาณเขานั้นเราทำยังไงครับคุณเมย์ครับ
ก็เมย์ก็ได้จุดธูปแล้วก็จุดเทียนแฟนเชิญที่หน้าร้านของเมย์ออกมา
ครับ อือฮึๆ
ค่ะเขาก็เดินตามออกมา ยามเขาก็พูดออกมาว่า ออกมากันเยอะเลยนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนได้สัมผัสกลิ่นด้วย
ครับ
คือก็จุดออกมาแล้วก็มาส่งเขาที่หน้าห้างแห่งนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮอันนี้คือห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่เพิ่งจะมีเหตุเพลิงไหม้แล้วก็หลายต่อหลายคนรู้ข่าวนี้กันดีเมื่อไม่นานนี้เอง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เราคงย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะคุณเมย์ว่าสาเหตุเกิดเพราะว่า ไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะสาเหตุเพราะว่าช่างทาสีจุดบุหรี่แล้วได้ไปติดกับทินเนอร์กับติดสี
อืม ครับ อืม
ขึ้นมา
ชั้นไหนฮะ
ชั้นสองค่ะ
ชั้นสองเลย
ใช่ค่ะ
และร้านคุณเมย์อยู่ชั้นไหน
ชั้นสองเหมือนกันค่ะ
ชั้นสองด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
อะฮะ
แต่อยู่อีกโซนหนึ่ง
อยู่อีกโซนหนึ่งของชั้นสอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะฮะ นะครับ
ค่ะ
เขามีการจัดการหรือว่าดูแลหรือว่าเรื่องของประกันภัยให้กับในแต่ละร้านที่นั่นอย่างไรครับ
อ๋อไม่ค่ะคือแต่ละร้านเพราะว่ามันไม่ได้เกิดเพราะเหตุลัดวงจรคือต่างคนต่างเป็นประกันภัยกันเองค่ะ
ครับ
ค่ะก็เสียหลายร้านเหมือนกัน
อืม
ร้านใหญ่ก็เสียเหมือนกันที่ศูนย์นะคะ
ครับผม อ๋อนะครับ
ค่ะ
นั่นคือเหตุการณ์ คิดว่าตัวเองทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เจอจริงๆหรือเปล่าครับคุณเมย์
เจอจริงๆค่ะเจอจนน้องนี่นั่งร้องไห้แล้วก็จำภาพได้ติดตาเลยกลับมาต้องหาน้ำทับทิมให้เขาล้างหน้าเขา
เหรอฮะ
3 วันค่ะ
โอ้เรื่องนี้ผมเองไม่ค่อยได้ขนลุกมานานแล้วนะครับฟังเรื่องนี้แล้วผมขนลุกเลยจริง
ค่ะนี่ ค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วเมย์เป็นคนที่ว่ายอมรับว่าเมย์ไม่ได้กลัวเพราะว่าเมย์ก็ได้เคยเจอมา2
ๆอะฮะ
ครั้งแล้ว
ครับ
คือลักษณะของเมย์อยู่ในลักษณะการที่เมย์ไปถือศีล
อือฮึ
ได้ยินเสียงจิตได้ยินเสียงปีเปรต
ครับ
ทั้งๆที่ทั้งตึกไม่ได้ยินเลย
อือฮึๆ
ได้ยินอยู่2 คนกับแม่พราหมณ์
ครับ
ค่ะเมย์ก็เลยมาถามก็เลยบอกว่าก็เลยทำบุญไปให้เขา
อืม
แล้วอีกทีนึงเมย์ก็มาเจอที่บ้าน
ครับ
เมย์นอนอยู่แล้วมีเสียงร้องไห้
อือฮึ
เสียงผู้หญิงมาขอความช่วยเหลือ
ครับ
เมย์ก็ตื่นมาเมย์ก็ใส่บาตรไปให้เขา
ครับ
หลังจากนั้นเมย์ก็ไม่ได้ยินอีกเลย
อะฮะ
เมย์ก็ได้สัมผัสมาตลอดค่ะ
ครับคุณเมย์ครับและปัจจุบันนี้ห้างนี้เปิดทำการหรือว่าเปิดค้าขาย
ค่ะ ยังค่ะยังค่ะ
ยังนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนชั้นไหนก็ยังไม่เปิดใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
หมายความว่าปิดมีการเอาป้ายเอาอะไรไปกั้นแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วได้ปรับปรุง
คือห้ามคนเดินเข้าไปเลย
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังก็คงเปิดได้ก็ประมาณมีนาค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วตัวร้านของคุณเมย์เองก็เปิดมีนานี่เหมือนกัน
ค่ะ
อะฮะได้ข่าวว่าจริงหรือเท็จเขาบอกค่าเช่า แพงมาก
ใช่ค่ะจริงค่ะ
เดือนประมาณเท่าไหร่ครับที่นั่น
ตกแล้วก็80,000กว่าค่ะ
80,000 กว่าบาท
ค่ะ
ต่อเดือนนะฮะไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ ไม่ค่ะ
โอ้โหนะครับแต่ก็เป็นห้างหรือว่าศูนย์สรรพสินค้าที่แหล่งเป็นรวมแหล่งวัยรุ่นนะครับ
ต่างหากค่ะ ใช่ค่ะ
นะเดินซื้อหาเสื้อผ้ากันเต็มไปหมดนะครับ
ค่ะ
แหมจริงแล้วผมอยากจะรู้จักร้านของคุณเมย์เหลือเกินแต่คงจะไม่ถามตรงนี้นะครับเดี๋ยวยังไง
ค่ะก็ค่อยไว้แจ้งพี่กำพลอีกทีแล้วกัน
ได้เดี๋ยวยังไงผมคงอยากจะรู้ชื่อร้านจริงๆนะครับเดี๋ยวยังไงคุณเอช่วยสอบถามคุณเมย์หรือว่าคุณลักษวดีอีกครั้งก็แล้วกันนะครับว่าชื่อร้านของเธอชื่อว่าร้านอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นร้านเกี่ยวเสื้อผ้าสุภาพสตรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะมีคนฟังหลายท่านนะครับถามเข้ามาเยอะมากเลยครับเรื่องของนามสกุลของคุณจุฬารัตน์ว่าเป็นอะไรกับคุณอลงกรณ์
ใครคะ
ไม่ทราบ
ออนอาลีป่ะคะ
ไม่แน่ใจฮะใช่ไหมฮะคุณอนารีหรือเปล่าคุณอนารีจุฬารัตน์หรือฮะ
ใช่ค่ะเป็นญาติกันค่ะ
เป็นญาติกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านามสกุล
ใช่ค่ะ
หลายๆคนถามเข้ามาเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราย้อนกลับไปนิดนึงนะครับมีหลายๆคนฝากเข้ามาบอกว่าเล่าได้น่ากลัวจังเลยไม่กล้ากลับบ้านแล้วนะครับแล้วก็มีเข้ามาบอกว่าเล่าได้น่ากลัวมากขนลุกหมดแล้วจากแก๊งอ้วนผอมแก๊งนี้จะเป็นสุภาพสตรี2คนครับคนหนึ่งอ้วนๆอีกคนหนึ่งผอมๆนะครับ
เหรอคะ ค่ะ
แล้วก็มีเข้ามานะครับบอกว่าเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะครับ เข้ามาในเรื่องที่เกี่ยวกับบอกว่าพี่ป๋องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แหมผมขออนุญาตไม่บอกกันละกันนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมจากคุณทัศน์นะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักห้างนี้กันดี
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะห้างนี้ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
นั่นคือเรื่องของคุณลักษวดีหรือว่าคุณเมย์นะครับ
ค่ะ
น่ากลัวมากนะฮะ
ค่ะ
ยังมีเรื่องในลักษณะแบบนี้อีกหรือเปล่าครับคุณเมย์
ก็ตอนนี้เมย์ยังไม่ได้สัมผัสเลยค่ะเพราะว่าเนี่ยกะว่าวันเสาร์นี้จะไปกับเพื่อน
ไปไหนครับ
ที่ราม
เหรอฮะ
ค่ะว่าเมย์จะลองไปดูเพราะว่าเพื่อนบอกว่าไม่เคยเจอเลยแต่ว่าเมย์อยากจะลองไปสัมผัสดูว่า
ครับ
เมย์จะได้เจอหรือเปล่าแล้วจะโทรมาเล่าให้พี่กมลฟังอีกทีนึง
จริงๆแล้วอยากจะขัดนิดนึงนะครับว่าไม่ค่อยอยากให้ไปเท่าไหร่นะนี่กำลังพูดถึงบ้านร้างที่รามคำแหง32ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะกับซอย7
นะฮะยังไง
เห็นเพื่อนบอก
คงจะบอกไม่ให้ไปคงจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะครับแต่ว่าถ้าจะไปเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าปัจจุบันนี้มีมิจฉาชีพแล้วนะครับผู้ที่ฉกฉวยโอกาสว่าคนไปดูบ้านร้างกันก็เลยไป
ค่ะ ค่ะ
ทำเรื่องที่ไม่ดีไม่งามสักเท่าไหร่นักนะครับบางทีเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปหาเรื่องคนที่ไปดูบ้างอะไรแบบนั้นนะครับบางทีก็มีเรื่องของการเมาสุราบ้างสารระเหยบ้างยังไงถ้าจะไปก็มีสุภาพบุรุษไปบ้างก็ดีหรือว่าถ้าจะไปจริงก็ระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าให้ดีเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะไปในช่วงกลางวันจะดีกว่า
ค่ะ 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 ไม่คือว่าเมย์เป็นคนที่อยากจะรู้ไงคะเมย์เป็นคนชอบแบบคือเมย์เป็นคนบอกตรงว่าเมย์เกิดเป็นคนวันเสาร์แล้วเมย์แข็ง
ครับ
แล้วเมย์อยากจะสัมผัสกับเรื่องนี้ เมย์อยากจะลองดูเพราะว่าเห็นเพื่อนเล่าว่าเขาไปทีไรไม่เคยเจอเลยอะไรเลย
ครับ ครับ
ก็เลยอยากจะไป ก็อยากจะไปลองดูมาเองว่าจริงหรือเปล่า
ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วโอกาสหน้าเราคงได้คุยกัน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มันคือเรื่องที่3ในคืนนี้ ทวีความน่ากลัวมากขึ้นมากขึ้นนะครับน่ากลัวมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
เดอะช็อคย้อนยุค